เน้นต้นกล้ามวยไทยครับเน้นมวยในพื้นที่นะนัดต่อๆไปนัดปีหกเก้าแฟนๆก็คอยติดตามครับที่นี่ที่เดิมครับ นะห้ามกราคมหกเก้านะครับเอา นี่โอ้ตัวเล็กครับเล็กแต่ดุครับ เอาขวามา ซ้ายไป ในเสียบซ้าย แดงในเพชรอีสาน โอ้โยก แม่น้ำเงินนี่เสือน้อยโอ้ แม่ โอ้ดักด้วยแข้งขวาครับเพชรอีสานเสือน้อยไม่สนโอ้โดนแข้งขวาอีก โอ้ มีถอดครับแม่มีถอดถ้าเป็นพม่าเนี่ยพม่าถอด ตีเชิงได้ครับเอา เอามาหนึ่งสองเสือน้อยเอาโดนมัด โดนมัด แม่เพชรอีสานเอาโดนแข้งเอามัดไปอีก โอ้อาวุธไม่ใส่ไม่ยั้งครับเสือน้อย ไม่ต้องแต่งตัวครับเป็นไงคุณหมอธนุสิน
ครับก็เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับเป็นต้นกล้ามวยไทยนะครับอนาคตอาจจะเป็นยอดมวยนะครับมวยเงินแสน <laughs> ก็ได้นะครับโดยฝีไม้ลายมือเรียกว่าแพรวพราวนะครับ ใจนี่เกินร้อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ จะเป็นเพชรอีสานหรือเสือน้อย โอ้โห ไม่หยุดนะครับ <laughs> ไม่หยุด แลกแจกอาวุธนะครับสำหรับเพชรอีสานแล้วก็เสือน้อยเรียกว่าตัวเล็กนะครับตัวเล็กพริกขี้หนูนะครับอาวุธ
โอ้แม่ขวาดีที่ โดนปลายเท้าครับน่ทางด้านของ เพชรอีสาน นี่เสือน้อยหมัดหนึ่งสองมาอีกซ้ายซ้าย อ่าโอ้แทงเอาแยก
ต่อไปจะเป็นยกที่สองนะพี่เลี้ยงลงกรรมการในสัญญาณนะครับเพชรอีสานพบกับเสือน้อย คู่นี้สามยกเท่านั้นนะครับ นี่ยกที่สองอ่าอายุเท่าไหร่ต้องใส่กันเต็มที่ โอ้โหใจนี่เกินร้อยนะครับ เรียกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับด้วยกันทั้งคู่ไม่มีเต้นไม่มียึกไม่มียักครับมา อาวุธวัดกันอย่างเดียวอ่า เด็กๆคู่นี้นี่เรียกว่าไม่มีเจ็บนะครับ อาวุธทันกัน เท้าเข่าศอก โอ้โห ลูกนี้นี่จะเลียนแบบวันฉลองหรือเปล่า
อ่าต้องไกลอีกนิดครับไกลอีกนิด นี่ขวานั่นไงถ้าอยู่ห่างแล้วออกอาวุธไม่ถึงครับ นี่มัดไปเสือน้อย น่เพชรอีสาน นี่ของใน เออพอๆกันครับ
ก็ใกล้ๆกันครับอาวุธ <laughs> ถ้าอยู่ห่างนี่ มันเตะมันต่อยไม่ถึงนะครับ ต้องมาวัดใกล้ๆกันเลยเอาใครเป็นใครเอาเสือน้อยเสือน้อยมีเข่ามีหมัดเอายังไง เดี๋ยวกรรมการ กรรมการ ชก เสือน้อยที่อยู่มุมแดงนะครับเพชรอีสาน ของสามการเด้นอยู่มุมมุมแดง สังเกตการขายกันดูที่แถบ สีขาวเหมือนกันแถบสีแดงนวมแดงนะครับเพชรอีสานกับโอ้โห มาแล้ว มีแข้งมี อะไรอ้าวเอา ไม่ยอมเหมือนกันนะครับสำหรับ เสือน้อยนะครับคู่นี้ต้อง ประชิดนะครับ ต้องอยู่ใกล้ๆกันหมดยกที่สอง ครับ มาแล้วยกสุดท้ายยกนี้ต้องชิงกันแล้วใครจะเป็นผู้นำชัย ระหว่างเพชรอีสานกับเสือน้อยไปกับทุนการศึกษา สองพัน บาท เรียกว่าสูสีนะครับคู่นี้ ต้องดูต้องเชียร์กันครับชอบใจรักใครชอบใคร ยกสุดท้ายแล้ว อ่า มีเท่าไรต้อง ต้องมาแสดงฝีมือแล้ว นะครับอย่าเพิ่งมั่นใจว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินคือกรรมการ อย่าเพิ่งคิดไปเอง ตอนนี้เดินเข้าหา ที่เดินเข้าหาน่าจะเป็นเพชรอีสานนะครับสังเกตผิด เสือน้อยมุมน้ำเงิน โอ้โหมีหมัด มีหมัดว่ายังไง เรียกว่าใส่กันนะครับมาเต็มที่มายกนี้เริ่มมีเริ่มมีดูเชิง แต่ผู้ตัดสินคือกรรมการ อย่าเพิ่งคิดว่าใครจะชนะนะครับ เดินเข้าหาโอ้โหมีหมัด มีหมัดเสือน้อยส่วนเพชรอีสานนี่ก็ ยังดูเชิงกันอยู่นะครับเพราะว่า อย่าเพิ่งมั่นใจนะผู้ ตัดสินนะว่าใครจะชนะคือกรรมการ โอ้โหลูกนี้ ครับ แล้วก็หมดยกที่สามยกสุดท้าย ขอโทษขอโพยกันครับขอเสียงปรบมือให้นักกีฬา นักมวยทั้งคู่ด้วยนะครับเรียกว่าสู้กันสมศักดิ์ศรีนะครับ กรรมการรวบรวมคะแนน แล้วก็ชูมือมาที่ มุมน้ำเงินนะครับเสือน้อยสิทธิ์ผายืนครับ